สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2012 นะครับ ทางร้าน Paa ก็อยากจะคืนกำไรเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่างปีที่แล้วเรามีการจับไข่กันครับ ปีนี้เราก็จะจับเหมือนกัน นี่ครับ เราจะมาจับฉลากกันครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท นี่ครับ จะมีสิทธิ์จับ 1 ใบ 2,000 บาทครับ 2 ใบ
ซื้อครบ 3,000 บาท ก็3ใบครับ ซื้อครบ 4,000 บาท ก็4ใบแน่นอน
แต่ถ้าท่านซื้อสินค้าครบ 5,000 บาทเมื่อไหร่นะครับ รับไปเลยครับ คูปอง 5 ใบด้วยกันนะครับเป็นยังไงล่ะครับ ร้านเราแจกแหลกครับ อยากจะคืนกำไรจริงๆ ถามว่าคูปองนี้คืออะไรนะครับ คูปองนี้นะครับ จะเป็นคูปองแทนเงินสดที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับ ในการซื้อครั้งต่อไปเงินสดนี้เราก็จะมีส่วนลดตั้งแต่ 100 บาทด้วยกัน แล้วก็ 200 บาทด้วยกันนะครับ แล้วแต่ว่าท่านใดจะโชคดีได้ไปครับในนี้นะครับ ไม่มีใบไหนที่ไม่เป็นเงินนะครับ เป็นเงินทุกใบครับ ทุกใบเลยเอาละครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการจับฉลากที่ถูกต้องของร้าน Paa นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เชิญชมครับครับโทษนะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตจับฉลากนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเอาเงินขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแกะเลยได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตจับเลยนะคะนางฟ้า เดี๋ยวสายชนจะจับแล้วนะ คิตาโนะโคมัสึกิกาซากิฮิกาวะฮายะ เดี๋ยวอ้วกจับเลยนะ จะจับจริงๆแล้วนะ นี่นะจับมาแล้วนะนะ เดี๋ยวอีนี้ก็จับฉลากหน่อยนั่นนะจ๊ะ ได้ไปอ่ะ ฝรั่ง ต่อไปเป็นการจับที่ไม่ถูกวิธีนะครับ ตกลงผมได้กี่ใบครับ2ใบใช่ป่ะโอเคครับ พี่ดูตุ๊กแกบินดิตุ๊กแกบิน
ตุ๊กแกบินนะพี่ตรงหน้าร้านน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตัวมันสีเหลืองๆพี่ นั่นแหละครับตรงนั้นแหละพี่
พี่ดูดิตุ๊กแกไม่บินพี่ตุ๊กแกไม่บินพี่หน้าร้านอ่ะ เอ้ยพี่โทษครับตัวเสื้อตัวนั้นราคาเท่าไหร่พี่ ตัวที่สีครีมครีมอะครับ ครับ ครับ อ๋อแล้วตัวถัดไปอะพี่ อ๋อโอเคครับโอเคโอเคขอบคุณครับ พี่โทษครับกางเกงอันนั้นมันตัวเท่าไหร่พี่ อ๋อไม่กางเกง อ๋อไม่ <laughs> นึกว่าขนม <laughs> นึกว่าลูกอมแจกครับ พี่เดี๋ยวหนูจับเลยนะ อุ๊ย โหพี่ไม่ได้ตั้งใจจับใบนี้ขอเปลี่ยนได้ป่ะคือ มันติดขึ้นมาเองอ่ะนี่อยากได้ใบนี้อ่ะ โหนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็ได้
โหยพี่มันได้แค่100 เดียวอ่ะขอเปลี่ยนได้ป่ะอยากได้200อ่ะนะไม่มีใครรู้หรอก
เอาละครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมมาซื้อสินค้าแล้วก็มาจับฉลากกันนะครับ ของผมเมื่อกี้ซื้อ 1,950 ได้ ใบหนึ่งใช่ปะ อ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
จับเลยนะพี่ เนี่ยกันจับแล้วนะ
เฮ้ย200 200
เป็นไงเป็นไงโดโดช้าเด้โด200
ทำไมอ่ะ อ๋อ ดี20 บาทถ้วน เอ้าก็เห็นอยู่ว่า อ๋อมันมี แล้วทำไมไม่บอกกันก่อนนะไอเราก็นึกว่าดวงดีอะ อะไรอะโดนต้มเหรอ
หลอกกันงี้ไม่ได้นะเสียใจนะทำไงอ่ะ20 20ก็ยังดีกว่าไม่ได้